5,800 บาท FC จ่าเข้มจัดให้ครับผมนะ วันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่1คันครับ 329,000 บาทครับ เป็น Nissan Navara NP 300 ตัวแรกตัวเริ่มต้นนะครับ 5,800 บาท นี่คือค่างวดเริ่มต้นนะครับลูกค้าเกรดดีนะครับคันนี้ความพิเศษไม่มีอะไรมากมายครับ ได้แม็กนะครับ RPF1 นะครับ ยางซูแม็กของใหม่นะครับยางแม็กเก่ายางใหม่นะครับ ภายในสวยเลยนะครับ เป็นเบาะเบจสีครีม นะครับ เลขไมล์34,000 โล นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เกียร์ธรรมดานะฮะ6 สปีด เกียร์ถอย 1 เกียร์ กระจกเป็นไฟฟ้า ประตูไฟฟ้ามองข้างไฟฟ้า กุญแจรีโมท นะครับ แบบนี้เลย สีดำสวยๆครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วครับ 5,800 บาทนะจ๊ะ5,800 บาท จ้ะใครหารถใช้งานนะฮะติดต่อสอบถามทักแชทข้อความได้เลยนะครับต่างจังหวัดเรามีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านและจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว